อ๋อไอ้ตรงที่พี่กดนี่นี่คือการอ๋อ
Hello, good morning everyone. อ่าใครเข้ามาแล้ว คอมเมนต์ชื่อมาหน่อย เช็คชื่อ เช็คชื่อม สี่คาบที่หนึ่งนะฮะ อ่าตอนนี้มีนภาพรสุชาวดี
อยู่ตรงนี้มัน
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง Carnival Carnival อ่าเคยได้ยินไหม Carnival อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายเอ่อเล่าให้ฟังก่อนว่า Carnival เนี่ยคืออะไรเนาะ Carnival เนี่ยเป็นชื่อของการเอ่อเฉลิมฉลองเหมือนบ้านเราเวลามีงานมีจัดงานประจำปีอะไรเงี้ยเหมือนสุรินทร์เราก็แบบ เหมือนงานงานช้างอะไรเงี้ยอันนี้เป็นงาน Carnival อ่ะเขาบอกว่างาน Carnival เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นก่อนเทศกาลมหาพรตเออเทศกาลอะไรไม่รู้ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลา สี่สิบ วันก่อนเทศกาลอีสเตอร์ของอ่าหรือปัสกาซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองพระเยซูคริสต์ทรงคืนพระชนชีพจากความตายอ่าอันนี้ก็เป็นเอ่อชื่อเทศกาลเนาะฝั่งทางประเทศใน แถบอเมริกาเนาะ ประเทศที่มีความโด่งดังของเอ่อ Carnival ก็คือที่ บราซิลนั่นเอง อ่าวิไลวันมาแล้วใครเข้ามาแล้วพิมพ์เช็คชื่อมาเช็คชื่ออ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อเรื่องของเรามีอะไรเนาะใครมีหนังสืออยู่กับตัวนักเรียนดูหนังสือตามไปที่ในหน้ายี่สิบในหน้ายี่สิบจะมีคำศัพท์แล้วก็มีเป็นรูปภาพอ่าเป็นบล็อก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 เนี่ยเป็นในเรื่องของ Carnival เนาะ ได้ยินไหมนักเรียนได้ยินครูไหม ถ้าได้ยินพิมพ์มาหน่อย อ่าเสียงออกอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ มาดูรายละเอียดในเรื่องกันเนาะอ่ะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้นักเรียนดูคำศัพท์ก่อนเนาะคำศัพท์ที่จะเจอในเรื่องของ Carnival อ่ะเดี๋ยวให้ฟังก่อนให้ฟังเสียงจากเอ่อภาษาต้นฉบับว่าเขาพูดว่ายังไงเนาะ
มันก็คือจะอยู่คนเบิ่ง เนาะ เราก็อยู่เราก็ไอ้นี่นะใช่ไหมอยู่อยู่ด้วยไอ้นี่
ศัพท์ก่อน ศัพท์ที่จะเจอในเรื่อง
นี่ผมผมดูให้นี่
ก็นี่ไงติดตรงนั้นก่อน
อันใหญ่เลย หาเราไม่หล่อเลย ไม่หล่อนะเห็น
บ่ให้เราอยากมาสอ
มันไม่ได้เรียนทำนำสารพันเลย แล้วยังจะอยู่ตามดิ ว่าจะเสร็จแล้วแต่ตัวเลขอยู่กับพี่ที่ยังไม่ได้ปิ้นเลย บอกแล้วมานั่งทำแล้วยก เรียงเข้าไป
เสียงไม่ออกเหรอ ทำไมนะ
Unit one point five. Carnival Time. Exercise one, page twenty.
Wear colourful costumes. Dance and sing. Play music. Throw streamers and sweets. Watch a street parade. Breathe fire.
มันไกลไปค่ะ ของพี่อ่ะมันไปแล้ว
Sweets อ่ะ throw streamers เนี่ยนักเรียนคำว่า streamer เนี่ยแปลว่าสายรุ้งก็คือในภาพที่ครูเอาให้ดูในในในสไลด์นี้เนี่ยอ่าในภาพสี่เหลี่ยมข้างๆเนี่ย streamers หมายถึงสายรุ้งแบบเนี้ยก็คือเหมือนเวลามีงานปาร์ตี้งานอะไรเงี้ยเขาก็ เอ่อปล่อยมันออกมาเนาะอ่าส่วน sweet ก็คือลูกอมพวกขนมนั่นเองก็คือโยนแจกอันนี้ออกมาอันต่อมามี watch a street parade What a street parade ก็คือดูขบวนแห่หรือขบวนพาเหรดบนถนนนั่นเอง ขบวนพาเหรดเหมือนที่เรารู้จักกันเวลาเหมือนมีงานกีฬางานอะไรเงี้ยเราก็เดินพาเหรดเนาะอันนี้เหมือนกันขบวนพาเหรดก็คือมาจากภาษาอังกฤษนี่นี่เอง ส่วนอันสุดท้ายคือ breathe fire breathe fire อ่ะ breathe fire ถ้าเราแปลทีละคำ breathe เนี่ยแปลว่าหายใจส่วน fire เนี่ยแปลว่าไฟ หายใจไฟก็คือเป็นการพ่นไฟเป็นการหายใจออกแล้วมีไฟออกมาคือเป็นการพ่นไฟออกมานั่นเองอ่ะวิอ่าถ้าใครเคยเห็นเนาะ เขาก็อาจจะแบบอมน้ำมันก๊าซไว้เงี้ยแล้วก็มีกระบองไฟอันหนึ่งแล้วก็พ่นออกมา มันก็จะเป็นไฟออกมาเนาะอ่ะอันนี้เป็นคำศัพท์ของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูในอ่า เนื้อเรื่องกันต่อเนาะ อ่ะเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเป็นการเอ่อรายงานข่าวเนาะรายงานข่าว เกี่ยวกับ Carnival เนี่ยที่เป็นการ์ตูนในหนังสือเนี่ยเป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับงาน Carnival ที่จัดขึ้นที่เอ่อเมืองริโอที่บราซิลอ่าริโอเดจาเนโรถ้าใครเคยได้ยินเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องเราเดี๋ยวให้ฟังก่อน
นี้ผมขอโบกไหม
And now we go live to Ann Sawyer in Rio.
Hello, everybody. There are thousands of people here. Right now, we are watching the street parade. People are wearing very colourful and beautiful costumes. Lots of people are dancing and singing in the streets too. There are a lot of bands in the parade. They are playing samba music. It's amazing. Look at the clowns on the floats. They are throwing streamers and sweets to the people. Oh, wow! The man on the float coming behind me is breathing fire. That's fantastic. The Rio Carnival is the best carnival in the world. Hope to see you here next year. Amazing. Look at the clowns on the floats.
อ่าเมื่อกี้เนาะก็เป็นเนื้อเรื่องของเราเนาะ <coughs> เนื้อเรื่องของเราเนี่ย พูดถึงเอ่อ คุณนักข่าวคนเนี้ยเขาไปรายงานข่าวเกี่ยวกับงาน Carnival ที่เมืองริโออ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาพูดถึงอะไรกันไปบ้าง อ่ะ คุณนักข่าวเขาบอกว่าเอ่อไอตัวสีส้มๆข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย ตรงสีส้มๆข้างบนที่บอกว่า and now we go live to Anne's อ่า Server in Rio อ่าอันนี้ก็คือ เหมือนเขาส่งมาจากจากสถานีอะบอกว่า อ่าต่อไปไปพบกับคุณแอนซอเยอร์เนี่ยที่รายงานสดมาจากเมืองริโออ่าแล้วคุณแอนก็บอกว่า Hello everybody, there are thousands of people here right now. We are watching the street parade. อ่าคุณแอนเขาบอกว่าอ่า สวัสดีทุกคนตอนเนี้ยฉันรายงานสดมาจากที่ริโอเนาะแล้วเขาบอกว่ามีคนเนี่ยจำนวนแบบนับพัน thousand of people here คือมีคนแบบ เป็นพันเลยที่เนี่ย ตอนนี้ we are watching the street parade อ่ากำลังพวกเรากำลังดูขบวนพาเหรดที่เดินขบวนบนท้องถนนอยู่เนาะ watching ก็คือกำลังดู อันนี้คือเอ่ออันที่หนึ่งเนาะอ่ะมาดูช่องที่สอง ช่องที่สองบอกว่า people are wearing very colorful and beautiful costumes ก็คือก็บอกว่าเอ่อคน มากมายเลยเนี่ยแต่งกายคนที่เดินขบวนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดที่แบบสีสันฉูดฉาดมีสีสันแล้วก็ สวยงามด้วยอ่า ส่วนอันที่สามเขาบอกว่า lot of people are dancing and singing in the street too แล้วก็คนจำนวนมากเนี่ยก็เต้นอ่า dancing ก็คือเต้นเนาะเต้นแล้วก็ร้องเพลงอยู่บนถนนด้วยอ่าอันนี้คืออ่า สามกรอบแรกเนาะเดี๋ยวไปดูอีก ที่เหลืออีกอ่า ถ้าใครดูไม่ทันเราย้อนกลับมาดูใหม่ก็ได้หรือใครจะแคปไว้ ก็ได้เนาะ
อ่ะคุณนี้เข้าเรื่องเสร็จยัง ลอกยังบ่ลอกลอกโป๊กลอกโป๊กเขาเด้ ด่าไง
อ่าไปดูอันนี้เนาะอันนี้ก็ เขาบอกว่าเอ่อ There are lots of bands in parade. They are playing samba music. It's amazing. อ่าอันนี้คือเขาบอกว่ามีเอ่อ band ก็คือวงดนตรีเหมือนที่เราเคยได้ยินนะบอยแบนด์อะไรเงี้ยมีวงดนตรีอยู่จำนวนมาก แล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังเล่นดนตรีแซมบ้าอ่ะดนตรีแซมบ้าก็เป็นแบบเป็น แนวดนตรีอีกแนวหนึ่งเนาะอยู่ทางประเทศทางแถบอเมริกาใต้นี่อ่าแล้วก็บอก it's amazing มันน่าทึ่งมาก อันนี้ก็คือเป็นการรายงานข่าวของคุณแอนเนาะอ่ะต่อมาคุณแอนบอกว่า look at the clowns on the float. They are throwing streamers and sweets to the people. อ่าเขาบอกว่าดู clown คำว่า clown เห็นไหม C L O W N S clown นี่แปลว่าตัวตลกเนี่ยก็คือ อ่าเรนเคยเห็นไหมคนที่เขาใส่จมูกสีแดงๆอ่ะเนี่ยเป็นลักษณะของตัวตลกของประเทศ ของฝรั่งเขาอ่ะอ่าอันนี้เขาบอกว่าดูตัวตลกที่อยู่บน float float ถ้าเราแปลตรงตัว float ได้แปลว่าอ่า ทุ่นทุ่นลอยอะไรเงี้ยก็คือในที่นี้ก็คือหมายถึงเหมือนถ้าเป็นรถรถแห่อะก็คืออยู่บนรถอย่างนั้นอ่ะเนี่ยเหมือนในรูปภาพเนี่ยก็คือตัวตัวตลกที่เขายืนอยู่บนตัวรถแห่เนี่ยเขากำลัง throwing ก็คือกำลังโยน streamer ก็คือสายรุ้งเนี่ยสายรุ้งพวกนี้เนาะ and sweet ก็คือขนเอ่อขนมลูกอมเนี่ยโยนให้กับ to the people ก็คือโยนให้กับคนที่มาดูนั่นเอง อ่าต่อมารูปที่ หก ข้างล่าง รูปที่ หก เนี่ยกำลังพ่นไฟอยู่ อ่า คุณแอนบอกว่า oh wow, the man on the float coming behind me is breathing fire. That's fantastic. อ่า คุณแอนบอกว่า โอ้ ดูสิผู้ชายที่อยู่ในขบวนที่อยู่ข้างหลังของฉันเนี่ยกำลังผ่านข้างหลังฉันไปเนี่ย เขากำลังพ่นไฟมันแบบ fantastic ก็คือมันวิเศษมากเลย มันดูแบบตื่นตาตื่นใจมากเลยนั่นเอง อ่า ส่วนอันสุดท้ายนักเรียนกรอบอันที่ เจ็ด อ่า คุณแอนจะลาพวกเราไปแล้ว คุณแอนบอกว่า The Rio Carnival is the best carnival in the world. Hope to see you here next year. คุณแอนเขาบอกว่าอ่า Rio Carnival ที่ Rio เนี่ยเป็นงาน Carnival ที่เป็นที่สุดในโลกเลย ก็คือแบบว่าแบบมันมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเนี่ย แล้วก็คุณแอนบอกว่า hope to see you here next year หวังว่าจะได้พบกับเอ่อพวกคุณเนี่ยในปีหน้าที่นี่อ่ะ แต่ทุกวันนี้เนาะก็คือน่าจะงดน่าจะไม่ได้จัดแล้วแหละเพราะว่าน่าจะจากโควิดอย่างนี้เนาะอ่ะนี่คือเนื้อเรื่องของเราถ้านักเรียนอยากเอ่อเห็นหรือสนใจอยากจะดูเทศกาล Carnival เนี่ยนักเรียนสามารถ search เข้าไปใน Google ใน YouTube เนาะ search ว่า Rio Carnival เนี่ยก็จะเจอเป็นแบบงาน Carnival ของที่ Rio เป็นแบบขบวนแห่ขบวนพาเหรดที่แบบอลังการงานสร้างอ่ะโอเคสำหรับเอ่อเรื่องของเราเนี่ยก็มีมีเท่านี้ ทีนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอ่ามีแบบฝึกหัด มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเนาะแบบฝึกหัดของเราเนี่ยอยู่ในหนังสืออยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นแบบฝึกหัดข้อ สอง ข้อ สอง เนาะเดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดหน้าตามัน อ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ <coughs> แบบฝึกหัด reading and listening อ่ะเรา read ไปแล้วก็คือเราอ่านแล้วเราก็ฟังไปแล้วเนาะโจทย์เขาบอกว่าอ่า listen read the live report in exercise one and complete the sentences. Use the words bands, parade, streamers, Rio Carnival and float. อ่ะเขาบอกให้เราเนี่ยฟังเมื่อกี้ครูก็ให้ฟังไปแล้วเนาะฟังแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องอ่าเมื่อกี้ก็อ่านให้ฟังแล้วก็แปลไปแล้วเนาะเสร็จแล้วให้เราเติมประโยคให้สมบูรณ์ในเรื่องที่เป็น live report ก็คือแปลว่าการรายงานข่าวที่เป็นรายงานสดเนี่ยอ่าให้เติมประโยคให้สมบูรณ์เนาะอ่าเดี๋ยวมามาดูพร้อมๆกันช่วยกันเติมเนาะใครใครรู้ว่าเติมอะไรเนี่ยพิมพ์มาเลยก็ได้พิมพ์มาในแชทเลยพิมพ์มาในไลฟ์เลยถ้าใครรู้ว่าเติมอะไรเนาะอ่าข้อที่หนึ่งดูข้อที่หนึ่งเนาะคำที่เติมก็คือคำข้างบนนี้เนี่ย เดี๋ยวทำไฮไลท์ อ่าคำที่เติมก็คือเนี่ย ตรงนี้ band อันนี้เนาะ parade streamers ใครรู้ว่าเติมอะไรพิมพ์มาเลย Rio Carnival and float อ่า ข้อที่หนึ่ง
อันนี้เจ๊ไป
ข้อหนึ่งบอกว่า Anne is in Anne is in Anne อยู่ที่ Anne อยู่ที่ไหน Anne อยู่ที่ไหนเอ่ย จากที่แอนรายงานสดเนี่ย แอนเขาอยู่ที่ไหนหืมที่ไหนเป็นชื่อสถานที่ในนี้ ในตัวเลือกใน band parade streamer Rio Carnival and float จำความหมายได้ไหม band แปลว่า วงดนตรีเนาะ band วงดนตรี parade ก็คือขบวนพาเหรดขบวนแห่นั่นเอง streamers คือที่เป็นสายรุ้งเหมือนเราจัดคริสต์มาสนะไอตัวที่เป็นสีสีฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอ่ะเนาะ Rio Rio เป็นชื่อเมืองที่อยู่ที่บราซิลอ่ะ Carnival Carnival เป็นชื่อเทศกาล Carnival แล้วก็สุดท้าย float float แปลว่าแบบเป็นทุ่นเหมือนเอ่อถ้าในในเรื่องนี้ก็คือเป็นเป็นรถแห่นั่นเองอ่ะข้อหนึ่งแอนอยู่ที่ไหนคำตอบคือแอนอยู่ที่เมือง เมืองอะไรอ่าแอนอยู่ที่แอนอยู่ที่ริโอริโอเป็นชื่อเมืองอันเดียวเนาะ อ่ะต่อไปข้อสองเขาบอกว่า it's dot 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 week here it dot dot week here อ่ะตอนนี้เอ่อที่ที่ริโอเนี่ยเป็นสัปดาห์ของการการทำอะไร ของการอ่าจัดงาน Carnival เป็น it's Carnival week here it Carnival week อ๋อไม่ใช่ here sorry it Carnival week there ก็คือจัดงาน Carnival อยู่ที่นั่นอ่ะต่อไปข้อสามมันบอกว่า they are watching a street they are watching a street อ่ะพวกเขากำลังดูกำลังชมเนี่ย watching แปลว่าดูแปลว่าชม ชม a street a street ก็คือถนน ชมอะไรบนถนน มันมีอะไรอยู่บนถนน มีขบวนอะไร ขบวน parade นั่นเองอ่ะ they are watching the street parade they are watching the uh, watching a street parade อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ข้อสี่เขาบอกว่า the clowns are throwing dot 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 to the people the clown ก็คือตัวตลก ตัวตลกเนี่ยกำลังโยนกำลังขว้างอ่ะขว้างอะไรให้กับคนจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ขว้างอะไรให้กับคนดู ตัวตลกเขาโยนอะไรให้ อ่าในนี้ก็คือโยน streamer นั่นเองโยนสายรุ้งอ่าจากแต่จากในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเขามีโยนสายรุ้งกับโยนลูกอมเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น the clown are throwing streamers to the people อ่ากำลังโยนสายรุ้งให้กับผู้คนนั่นเองอ่าต่อไป number five ข้อที่ห้า ข้อ ห้าเขาบอกว่า A man on dot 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 is breathing fire. A man on dot dot is breathing fire อ่ะผู้ชายที่อยู่บนจุดๆๆกำลังพ่นไฟ อยู่บนอะไรมีอะไรที่อยู่บนได้ตอนนี้เหลือสองอันก็คือเหลือ band กับเหลือ float อยู่บนวงดนตรีหรือว่าอยู่บนทุ่นลอยอยู่บนรถแห่อันไหนที่อยู่ข้างบนนั้นได้ อ่าก็คือ float นั่นเองเป็น a man on a float is breathing fire. A man on the float is breathing fire อ่าผู้ชายที่อยู่บนรถแห่อยู่บนขบวนแห่เนี่ยกำลังพ่นไฟนั่นเองอ่ะและอันสุดท้ายแน่นอนก็คือเราเติมไปลงไป เติม band นั่นเองแต่นักเรียนอย่าลืมว่าช่องว่างข้อ หก เนี่ยมันอยู่ต้นประโยค เพราะฉะนั้น band เนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยตัว B ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะเพราะว่าทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคอ่ะข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น bands are playing samba music. Bands are playing samba music นั่นเองอ่ะเราก็ได้คำตอบของเราหมดแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูใหญ่ๆอ่ะนี่คือคำตอบของเราอ่ะแคปเอาไว้ เพราะว่าให้นักเรียนเขียนใส่สมุด เขียนใส่สมุด เสร็จแล้ว ให้คอมเมนต์ขึ้นมาเนาะโพสถ่ายรูปแล้วโพสต์ขึ้นมาในในกลุ่มในเฟซเนี่ยเดี๋ยวครูทำโพสต์ไว้ให้ทำโพสต์ส่งงานไว้ให้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นแคปเอาไว้นะจ๊ะแคปเอาไว้เนี่ยเฉลยให้หมดแล้วมีแค่หกข้อเองเขียนแป๊บเดียวนักเรียนเขียนโจทย์แค่ตรงข้อสอบตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเขียนสีแดงๆนี้เนาะเขียนมาแค่นี้ถ้าขี้เกียจมากเขียนมา listen and read แล้วก็ทำมาหกข้อนี้คำตอบก็มีให้แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปสร้างโพสต์ให้ส่งงานในกลุ่มเฟซในกลุ่มนี้แหละ อีกโพสต์หนึ่งเนาะอันนี้มันจะอาจจะส่งยากเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์เสร็จมันส่งจะมองไม่เห็น อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้
โอ้หัวต่ำนี่หว่า
See you again next time. Thank you.
หมดเวลาเลยครูน่ะ <laughs>